โอ้ยใกล้แล้วขนาดนี้สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ก๊วนหมาแก่นะฮะวันนี้หมาแก่ของเรามา เล่นกอล์ฟที่ที่แถวบ้านเลยน่าจะห่างกันประมาณไม่ไม่เกินสองกิโล Legacy Golf ครับครับพี่น้องครับ อยู่ใกล้ๆ Safari World นี่บางทีนะพัดพัดอยู่นี่นกขี้ใส่ก็มี กำลังจะตีไปนกขี้ใส่หัวก็มี แต่ก็ณช่วงนี้ บอกเลยว่ามันอันตรายเพราะเป็นช่วงของโควิดครับพี่น้อง ก็ วันนี้จะมีกิจแบร์อะไร
กิจกรรม
กรรมแล้วก็แบร์วันนี้เราจะทำอะไรบ้าง มีอะไรเพี้ยนเพี้ยนพิเรนพิเรน ติดตามดูนะครับพี่น้องครับก๊วนหมาแก่ครับ
สวยตลอดอู๊ด
สวยค่ะ
พี่รุธวางแผนการตีไงครับ
นี่
การมอง
อย่าไปโทษแคดดี้นะฮะนักกอล์ฟครับ ถ้าเกิดคุณ รักน้องๆพวกนี้ก็ต้องเห็นใจกัน บางทีก๊วนที่เล่นพนันกันแบบราคาแพงๆอ่ะ คือมึงดูไม่เป็นเหรอ
อืม
สายตามันก็ต้องคำนวณถูกแล้วตอนนี้พอแบบโหแม่งให้ลายเฮียอะไร
ตีไม่ตีโทษแต่แคดดี้
คือไปโวยวายไงเสียโอ้ยแม่งเอ้ยฟาดแม่งเลย
<laughs>
จริงๆนะผมเห็นมาแล้ว ให้เกียรติกัน บางทีแบบฟาดงวงฟาดงา ขว้างไม้ขว้างอะไรแล้วแคดดี้ก็ต้องวิ่งไปตามเก็บ
ร้องไห้กลับบ้าน
ในสนามเขาจะทำอย่างนั้นกับคุณ แต่ถ้าเจอนอกสนาม หนัก
ไป ออกอะไรพี่
ออกก้อย
เนี่ยแคดดี้มันเอาจริงคลิป
ขอคุยด้วยได้ไหมอ่ะ โอเค เราเจอเพื่อนข้างสนามแล้วครับพี่น้องครับ
ในสนามเลยครับผม
เออในสนาม
วันนั้นเจอที่เชียงใหม่
ว้าย
ในกระเป๋าตอนเย็นๆน่ะ
ที่ไหน
เฮ้ย
ที่เชียงใหม่อ่ะเห็นเดินอยู่วันนั้นน่ะ
ออก
อะไรครับ
ชื่ออะไร
พี่อ้วน
ไม่อ้วนซะหน่อย
นี่แหละ
ฮะ สามสิบกว่าปี
ตกใจทำไมใคร
เรียนมา
ก็คือใครมาแค่ย่าอย่างนี้ไม่ต้องเดินทางจองสี่ใบพอมันรวม
อ๋อ ง่าย
ก็ทำแรกไป อ๋อ
ๆก็มี ครอบครัวมีสามีมีลูกมีอะไรกันแล้ว
ป้าอยู่ตั้งแต่สนามเปิดเลยบอก
ยังตั้งแต่สนามยังไม่เปิด
นี่ผมผมจะบอกให้นะคุณแคดดี้นี่เป็นอาชีพที่แบบรายได้ดีมาก
อืม
แต่ว่าก็ถ้าเจอคนโรคจิตก็จะแบบหงุดหงิดเหมือนกัน
<laughs>
นะนี่นะ
ค่ะ
เฮ้ยเราเจอนายทุกรูปแบบเลยนะ
ค่ะ
คือ ที่รู้ก็เพราะว่าแบบตัวเราเองอะบางทีเรายังอยากเบียดอยากอะไรเลยอะแต่ว่าด้วยความที่แบบเราถ้าทำงั้นมันต้องไม่น่ารักแน่นอน
เออ เออ
เราก็เลยไม่ทำ แล้วคนอื่นๆที่แบบบางทีตีไม่ดีเงี้ยเคยไหม เราให้ลายไปเงี้ยมันต้องไปอย่างเงี้ย แล้วเขาแบบตกลายหรือว่าแบบ
มันตีไม่ดีเองเนี่ย
ตีไม่ดีเองอะมาโทษเรานี่เยอะเลยนะ เยอะเนี่ยผมบอกแล้วเนี่ยโอ้ยไม่เลยสักทีดีไหมเนี่ย
<laughs> แล้วป้ารับมือไงครับ
ก็เฉยอย่างเดียว
ยิ้มไป
มันก็ต้องยิ้ม
อาชีพเราเนาะ
ค่ะ
ไม่จริงๆผมเคยละ ถามเขาเนี่ยอะ ไปยังไงเนี่ยแฟร์เวย์อย่างเงี้ย
ค่ะ
เล็งนู่นเล็งนี่เขาก็บอกแล้วแล้วบางทีตีเฟดตีดอกไปเนี่ยก็หาว่าเขาให้ลายผิดโอ้โหเนี่ยปั๊บ
เออ
ผิดโอ้โหเนี่ยปั๊บ
เออ
มันมีครับนักกอล์ฟโรคจิตแต่นักกอล์ฟที่ดีๆที่สุภาพที่เขาทำตามกติกาเนี่ย
ก็มีเยอะ
ก็มีเยอะ
ใช่
ส่วนมากนักกอล์ฟที่เป็นอย่างนี้จะเสียตังค์
มากนักกอล์ฟที่เป็นงี้จะเสียตังค์
ถ้าคุณไม่อยากเสียตังค์คุณซ้อมเยอะๆเหมือนผมเนี่ยผมไม่กลัวใครเลย
เออ เออ
อ่ะให้ไทเกอร์วูดมาก็ไม่กลัวตอนเนี้ยให้ไทเกอร์วูดมาก็ไม่กลัวตอนเนี้ยให้ไทเกอร์วูดมาก็ไม่กลัวตอนเนี้ยกลัวตอนเนี้ย
ก็ตอนนี้มันเนี่ยต้องกลัวเรา
เออ ใช่โอ้โห แย่นะไม่ว่าบุญบาป <laughs> บุญบาปได้มาใหม่ น้องจ๊ะเขาเอ่อคิดค้นคำนี้ขึ้นมา
บุญบาปได้มา
บุญบาป งั้นวันนี้ผมรบกวนแค่นี้นะครับสวัสดีครับพี่อ้วน
ค่ะ
ขอบคุณครับป้า
ผมจะ ที่ผมตีแต่ว่าเมื่อวานนี้มีเรื่องอยากจะฟ้อง ผมก็ไปซ้อมได แล้วเราก็ต้องใช้สมาธิพอสมควรใช่ไหม แล้วข้างหลังอ่ะ กำลังจะขึ้นเหล็กขึ้นไม้ปะโถทำไมมันนี่ขึ้นชิดขึ้นชิดหงายขึ้นชิดหงายหงายเฮียอะไรก็ไม่ก็ไม่รู้โดดด่ากันเสียงดังด้วย ผมแล้วไม่มีสมาธิเลยแม่งเอ้ย
วันนี้เลยขึ้นกอล์ฟยังไง
วันนี้ก็เลย
ขึ้นชี้ไง
ยกชิดยกจ้วง
ไม่ใช่มันจะบีดบอง แล้วพี่อุ๊ดไปทำสีผมมาที่ไหนมาครับ
ค่ะ
ก็ไปทางนู้นจังเลยนะ
โอ้
คนนี้ชื่ออะไรครับชื่ออะไรฮะ
ลุกค่ะ
ชื่ออะไรนะ
ลุก
น้องฟลุกน้องฟลุกนี่เปิดหน้าดูยังกับมิเชลวี
จริงเหรอ
เปิดหน้าดู
แวบหนึ่งแวบหนึ่งแวบหนึ่ง
เออเห็นไหม
เอ้ยเออมันต้อง
โอ้ยเก่งมากเลย ผมก็เก่งแต่กับผู้หญิงผมขอท้าคุณเอ เอเป็นตุ๊ด
ไอ้เป็นผู้
เอางี้ไม่ไม่ไม่ต้องมาพัดมาเพิดอะไรนะ ใกล้ธง ทำอะไรก็ได้ที่ผมสั่ง
อ่า
ตกนายตกตกทรงตกทรายอะไรไม่เกี่ยวถ้าผมไกลธงคุณสั่งผมได้ผมจะทำทุกอย่างเพื่อคุณ
แพ้ตามสั่ง
เพื่อคนดู
แพ้ตามสั่ง
ช่วงแพ้ตามสั่ง
อ่ะ เดี๋ยวเอาแล้วไงกู เหี้ยเอาแล้วไงกู
นอนครับ
พี่แม่งบัง
นอนครับ
พี่แม่งบังคับผมใจร้ายอีกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววัดก่อนวัดก่อน
เดินไปลูกเลย นี่คุณกลัวผมโกงถึงขนาดนั้นคุณถ่ายกล้องไว้เลยเหรอฮะ
ไม่ใช่ อ้าวของผมลูกขวา
ผมลูกซ้าย ของผมลูกนี้
อ้าวเมื่อกี้บอกว่าตัวเองลูกไหนซ้ายอ้าวซ้ายอยู่นู่น
ผมลูกซ้ายไง นี่ซ้ายอยู่นี่ซ้ายจากตรงนู้น
เดี๋ยว
วัด
ใช้ตาบอกก็ได้คนเฒ่า
ไม่ได้เดี๋ยวมันไม่ชัด
โอ้
คุณต้องเด้าโถทรายครับโถทรายครับ
สองสาม แค่มีโปยใส่ พอพอ แหม กำลังมัน
ฝากไว้ก่อนนะอีอูด
เอาละฮะ ก็ตามสัญญาและตามกติกาของเรานะครับ
กินเด้อ
ไอ
ฮัลโหล แดกแอลกอฮอล์ไม่เอาน่ะ แดก
กล้วย
กูว่าแดกทั้งเปลือกแง่
ไม่ใช่ครับผมจะให้คุณกินกล้วยใส่ซอส
อ่ะพี่คิดกติกาไปสวัสดีครับ
เท่าไหร่จ๊ะ
ชื่ออะไรครับ ชื่อนิ้ง
สาม
เดี๋ยวเดี๋ยวจบไว้ก่อนจบไว้ก่อนครับ
สั่งที่ผมจัดให้เพื่อนรักผมเลย เอต้องทานให้หมดนะฮะ
ตัวนี้ช่วยอะไรบอกอะไร แพ้ตามสั่งแพ้ตามสั่งอ่ะกินเลยชุ่มๆเลย ไส้กรอกชุ่มเลยเออ บอกว่าโอ้ยเหี้ย เหี้ยตีเหี้ยก็ต้องแดกเหี้ยอย่างนี้แหละครับโอ้ยหมดแล้วนี่นี่นี่คนไทยแล้ว โอเค กดไปสามทีแล้วมันจะเป็นเหมือนเดิมไม่เกี่ยวใช่ไหม
แต่มันไม่เหมือนกับกินกับซอสไง
อ่ะอ่ะ อ่ะจบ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 
โอเคฮะ จบช่วง
แพ้
แพ้ตามสั่ง
ตามสั่ง
เอาอีกไหม
แมวแล้วพี่
เอาแล้วนะ
พอแล้วไปตีกอล์ฟ
วันนี้ก๊วนหมาแก่ก็คงจะเพียงพอเพียงเท่านี้นะครับพี่น้องครับ
ครับ
เดี๋ยวจะมีจับฉลากกับแคดดี้
ครับ
ใครจะได้ทองหนักห้าบาทจากพี่เอไปเดี๋ยวลุ้นกันนะครับ
โอ้โหจากกูด้วย
ฝากก๊วนหมาแก่ด้วยนะคะ
อ่าขอบคุณค่ะ